สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้หวานได้กล่องพัสดุจ้า เห็นไหมคะหวานไปวัดมาจ้า เนี่ยค่ะหวานได้กล่องพัสดุให้ทายจ้า ให้ทายใครส่งมาให้เนาะจ้า ดีใจมาก จริงๆแล้วน่ะหวานว่าจะใส่ทำคลิป แต่พอแกะออกมาแล้วมันสวยมันถูกใจค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ทายค่ะเพื่อนๆว่ามันคืออะไรใครส่งมาจ้ะ ให้ทายค่ะเพื่อนๆยอมก็บอกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ให้ทายค่ะ นะคะส่งกล่องเปล่ามาค่ะเอาแต่ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่ะเห็นไหม ค่ะ เป็นข้าว เล็บมือนางจ้ะเพื่อนๆเป็นเล็บมือนางจ้ะนี่หวานไปวัดมาแต่เช้าเนาะ หวานไปเลาะอยู่วัดนั่นแหละ กลับมาเนาะยังไม่กลับมาหรอก แฟบหรืออะไรเนี่ยเขาโทรหาเนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยมีคนจกค่ะเพื่อนๆ มียายหวานนี่แหละจก นะคะเพื่อนๆมันถูกใจค่ะตอนแรกว่าจะไม่อันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่ ทำคลิปจ้าว่าจะใส่ทำคลิปจ้าเห็นไหมคะมีป้ายด้วยค่ะ270จ้า พี่จอยค่ะพี่จอยฝากซื้อฝากมาให้จ้ะมันเป็นผ้าพื้นเมืองทางเหนือจ้ะเพื่อนๆนะคะหวานดูแล้วหวานชอบค่ะ เนี่ยหวานอยากซื้ออีกจังเลยมันมีกี่สีเนี่ยจะเอาให้ครบสีเลยจ้ะ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะพี่จอยเขาซื้อฝากจ้ะ โอ้มันดีใจมากเลยจ้ะเต้นไปรอบนึงแล้วจ้ะเต้นอยู่บนบ้านถูกใจมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เสื้อถูกใจ บ้านที่บ้านเรียกเล็บมือนางค่ะเพื่อนๆตอนแรกว่าจะถ่ายลงไปอันนี้แล้วว่าจะบอกเขาว่าเนี่ยของถึงแล้วนะคะพี่จอยช่องเขาชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวจะบอกนะคะเพื่อนๆ Lifestly by Joy ค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าไปทักทายพูดคุยกันได้นะคะเพื่อนๆสวยสุดเอ้ยสวยใจดีค่ะสวยไม่โสดเหมือนหวานหรอกจ้าเจ้านั้นน่ะ หวานนะสวยสุดจ้า พี่จอยสวยจ้ะสวยมาก ใจดีด้วยแต่ไม่โสดจ้ะ นะคะเพื่อนๆ หวานชอบมากตอนแรกแกะแล้วไปแอบจกอยู่จ้ะเอ๊ะมันคืออะไรทำไมมันเบาหยองหยองจ้ะ <laughs> ถูกใจมากเลยจ้าเพื่อนๆจ๋าไหมคะไปวัดมาก็ดวงดีอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆไหมคะมันเป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเป๊ะเลยจ้า เห็นไหมคะเป๊ะเลยจ้า หวานจะใส่ทำคลิปด้วยชอบจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณพี่จอยนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า เจอกันที่ไลฟ์นู่นไลฟ์บ้านครูเบนะจ้าเพื่อนๆจ้า ไปหาเลาะเจอกันค่ะ ถูกใจมากจ้าเพื่อนๆจ้า เห็นไหมคะเห็นไหมถูกใจมากเลยค่ะ ชอบด้วย นะคะเพื่อนๆ หวานเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อแขนกุดนะคะเพื่อนๆจ๋าแขนไม่สวยจ้า ว่าหวานจะทำงานเนาะโขกน้ำพริกโขกอะไรช่วยยายช่วยย่าจ้ะตั้งแต่เด็กแต่น้อยหวานจะอยู่กับย่าจ้ะเขาทำอะไรก็จะไปจับไปคว้าช่วยเขาค่ะทำตามเขานะ โอ้สวยมากชอบมากจ้ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> จอย Lifestyle by จอยค่ะช่องเขาค่ะเข้าไปทักทายพูดคุยให้กำลังใจกันได้นะคะเพื่อนๆจ๋าจอยซื้อเสื้อมาให้จ้าขอบคุณพี่จอยค่ะ ไปเต้นอยู่ในห้องรอบนึงแล้วจ้า มันมีเพลงค่ะ ก็ถือเสื้อเต้นค่ะชอบหวานชอบมากจ้ะไม่รู้มีกี่สีนะจ้าเนี่ยอยากได้อีกค่ะ จะซื้อเองจ้ะ <laughs> จะเหมาทุกสีเลยจ้ะชอบค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหวานจะลองจ้ะเช้าหวานไปวัดจ้ะ มีคนโทรมาเขาบอกเดี๋ยวมีพัสดุเข้ามาเนาะหวานก็ไม่รู้ว่าใครจ้ะเพื่อนๆหวานก็ไม่รู้ว่าอะไรของใครนะจ๊ะ ไหมคะ เห็นไหมคะมันเป๊ะเลยจ้ะ นางยังก็ไปวัดมาให้เลยจ้ะยังก็วัดตัวเองเลยจ้ะ เป๊ะมากจ้ะเพื่อนๆ ใส่กระดุมก็ไม่เป็นทีเนี้ย <laughs> โอ้ เห็นไหมคะใส่กระดุมใส่เป็นแล้วค่ะเพื่อนๆมันเป๊ะเลยค่ะเพื่อนๆจ้า <laughs> ชอบมากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะสวยด้วยค่ะ สวยสวยสวยจ้ะเพื่อนๆมันเป๊ะหวานเลยจ้ะ พอจับเสื้อขึ้นมาหวานรู้เลยว่ามันจะเป๊ะหวานนี่ใส่เสื้อข้างในด้วยนะ หวานรู้เลยจ้าเห็นไหมคะ <laughs> เห็นไหมคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆสวยมากจ้า ชอบมากค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหม ขอบคุณพี่จอยอีกครั้งนะคะ สวยค่ะ นะคะ <laughs> สวยค่ะสวยมากเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ อาจจะไปแล้วนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ